พูดถึงเรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับ standing wave นะครับผมแล้วก็มันเกี่ยวข้องยังไงกับการออกแบบห้อง แล้วก็จะมีเรื่อง room mode เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับผม เราสามารถที่จะแก้ก่อนที่เราจะสร้างห้องด้วยซ้ำเราคำนวณค่าห้องได้ตามอัตราส่วน golden ratio เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง room mode ให้มันเกิดขึ้นได้น้อยที่สุด มันก็จะทำให้การฟังเพลงหรือการดูหนังของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้รับอรรถรสที่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่
จอห์นวิกกำลังอัดปืนเข้าหน้าอกใส่ลูกซองปึ้ง
เผอิญ ใช่ปุ้มแล้วบวมเลยแบบนี้ครับ
ไม่บวมก็หายไปเลยซึ่งแน่นอนเราควรจะอยากได้ห้องฟังและตำแหน่งนั่งฟังที่ได้รับความถี่ตามที่ผู้กำกับเขากำหนดมา
หายไปเลย
เพราะนั้นการแก้ปัญหาเรื่อง room mode มาเลยสำคัญ ครับ สวัสดีครับพิรพล Theater House นะครับ วันนี้ก็จะเป็น หนึ่งใน playlist ของเรื่อง Home Theater ของเรานะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ เป็นน้องโฟน ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของบริษัท Theater House แนะนำตัวเลยครับน้องโฟนครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อโฟนนะครับผม จบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผมสาขาวิศวกรรมดนตรีและสื่อผสมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับแล้วก็ไปศึกษาปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยยอร์กนะครับผมสาขา Audio and Music Technology ครับผม
เราที่ยอร์กได้ศึกษาเกี่ยวเรื่องอะไรบ้างครับเป็นพิเศษ
ก็ถ้าเน้นจริงๆก็คือจะเน้นไปทางวิศวกรรมเชิงลึกของการคำนวณออกแบบห้องครับผมการที่ไปเรียนต่อก็ สิ่งที่ให้เรียนรู้คือเขาจะสอนเกี่ยวกับการออกแบบห้องการใช้วัสดุการคำนวณว่าถ้าเราอยากได้ห้องที่มีฟังก์ชันการใช้งานเป็นไปตามที่เราอยากจะใช้ต้องมีค่าความก้องสะท้อนเท่าไหร่จะต้องคำนวณยังไงหลักๆก็จะมีประมาณนั้นครับ
เพราะงั้นวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง standing wave นะครับ เรื่อง room mode เรื่อง golden ratio เรื่อง RT 60 หลายเรื่องที่มีคนถาม inbox มาจากคลิปที่แล้ว นี่คือคลิปถัดมา ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ พอดีมันจะมีเรื่องพอได้ยินว่าพี่ได้ยินมาว่าที่ลาดกระบังเองสาขาที่เคยเรียนปริญญาตรีเนี่ยก็ได้ไปทำห้องเหมือนห้องนี้ทำมานานละเรื่องห้องที่บันทึกระบบ
ครับ
Dolby Atmos
ครับ
แล้วก็เพิ่งมาสำเร็จนะเมื่อสักปีไม่ถึงปีที่ผ่านมาเหมือนโฟนจะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ช่วยเขาโฟนได้ทำอะไรเกี่ยวห้องนี้บ้างครับ
ครับก็ตอนนั้นผมได้รับหน้าที่เป็นคนคำนวณนะครับใช้ซอฟต์แวร์การคำนวณครับก็ ก่อนที่ผู้รับเหมาจะลงวัสดุทางอะคูสติกนะครับ ผมต้องใช้ซอฟต์แวร์คำนวณว่าถ้าผู้รับเหมาใช้วัสดุที่เขาวางแผนไว้แล้วเนี่ยเขาจะสามารถที่จะบรรลุทาง Dolby Certificate ได้หรือเปล่าก็คือซอฟต์แวร์ที่ผมใช้จะเป็นซอฟต์แวร์ Simulation นะครับจะสามารถคำนวณได้ว่า ห้องที่มีพื้นที่เท่านี้แล้วถ้าเราใส่วัสดุเข้าไปซอฟต์แวร์จะบอกว่า ค่าอย่างเช่น RT60 จะมีค่าเท่าไหร่ก็จะสามารถรู้ได้ว่าตรงตามสเปคที่ Dolby เขาคำนวณมาได้หรือเปล่าครับ
งั้นแสดงว่าก็ต้องดูตำแหน่งการติดตั้งลำโพงที่ถูกต้องอะคูสติกทั้งหมดเพื่อให้ผ่าน
ใช่ครับ
Dolby Certificate
ใช่
อันเนี้ยจริงๆ Theater House ก็กำลังจะทำเหมือนกันห้องหนึ่งอยากให้ Dolby Certificate ได้ถูกต้องทั้งระบบเพื่ออยากให้ทุกคนเข้ามาฟังครับว่าจริงๆแล้ว เรื่อง Dolby เราใช้มาตลอดแหละ เพราะ Dolby เหมือนจะเป็นผู้ชนะตลอดนะเวลาสู้ทุก
ใช่ครับ
format
ครับใช่
ทุกครั้งครั้งนี้ Dolby Atmos ก็ชนะ
อืม
เราก็เลยอยากทำห้องที่เป็นระบบอะคูสติกที่ถูกต้องของทั้งการติดตั้งทั้งอะคูสติกของ Dolby Atmos ให้ถูกต้องว่ามันเป็นยังไงจะได้ให้ลูกค้า แล้วก็ได้คนที่อยากสนใจเข้ามาฟัง
ครับ
อาจจะต้องพึ่งโฟนละเรื่องนี้
ครับผม
โอเค วันนี้เรื่องจากคลิปต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเราคุยกับเรื่อง STC ไว้กับน้องเนิร์ด จาก STC ต่อเราจะมาคุยเรื่องอะไรต่อดี
วันนี้นะครับก็เราจะมา พูดถึงเรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับ standing wave นะครับผมแล้วก็มันเกี่ยวข้องยังไงกับการออกแบบห้องแล้วก็จะมีเรื่อง room mode เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับผมโอเคครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง standing wave นะครับผมแล้วก็จะโยงเข้าไปว่าเกี่ยวข้องกับ room mode ยังไงนะครับ
ครับ
ก็ถ้าพูดถึงเรื่อง standing wave เกิดขึ้นก็คือเป็นปรากฏการณ์นะครับที่คลื่น2ขบวนนะครับที่มีความถี่เหมือนกันเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางเดียวกันนะครับแล้วก็เคลื่อนที่สวนทางกัน แล้วก็ตามคุณสมบัติของคลื่นนะครับ จะสามารถสะท้อนหักเหเลี้ยวเบนแทรกสอดนะครับการที่คลื่น2ขบวนเคลื่อนที่เข้าหากันนะครับจะทำให้เกิดจุดที่เรียกว่าจุด node และจุด antinode ครับจุด node ก็คือจะเป็นจุดที่ คลื่นเนี่ยไปหักล้างกันพอดีนะจุดนั้นพลังงานหรือว่าแรงดันอากาศตรงนั้นเนี่ยก็จะเท่ากับศูนย์ครับผมแต่ว่าก็จะมีอีกจุดนึงเรียกว่าจุด antinode นะครับเป็นจุดที่พลังงานนะครับไปเสริมกันทำให้ตรงนั้นมีแรงดันอากาศที่สูงครับผม
ก็เหมือนห้องฟังที่เราสามารถจะเป็นเรื่องความถี่ต่ำถูกไหมเพราะว่าความถี่สูงมันพลังงานน้อย
ใช่
node ก็คือบางช่วงที่มันเกิดนูขึ้นมาก็คือความถี่ตรงนั้นมันเกิดชนกันขึ้นมาแล้วบางตำแหน่งอย่างถ้าบังเอิญไปเกิดตรงตำแหน่งนั่งฟัง
อืม
ความถี่ต่ำตรงนั้นมันจะหายไปเช่น 50 เฮิร์ตซ์ 30 เฮิร์ตซ์ช่วงนั้นเบสตรงนั้นอาจจะไม่รู้สึกนั่นแสดงว่าห้องมีปัญหาเรื่อง room mode ละ
ใช่ครับ
หรือบางคลื่นมันมาชนกันทำให้เกิดเป็น antinode ก็คือโด่งขึ้นมาที่เป็นยอดภูเขาเลยก็แสดงว่าคลื่นความถี่ตรงนั้นมันจะบูมขึ้นมาณตำแหน่งนั่งฟังเราเลยต้องมานั่งแก้เรื่องนูกับเรื่องที่มันบูมขึ้นมาว่าจะแก้ยังไงเพราะนั่นมันคือปัญหาของเรื่อง
อืม
room mode
ใช่ครับผมซึ่งถ้าจะว่ากันเรื่อง room mode เนี่ยครับก็ ทุกห้องนะครับมันจะมีปัญหาเรื่อง room mode แม้ว่าเราจะแก้ปัญหายังไงแต่ว่าเราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเกิด room mode ขึ้นได้ครับยกตัวอย่างเช่นในห้องห้องหนึ่งอะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นความถี่ 50 เฮิร์ตซ์ละกันนะจะเห็นภาพได้ง่ายเพราะความถี่
ครับ
50 เฮิร์ตซ์นะครับมีความยาวประมาณ 7 เมตร แล้ว เวลาที่เราความถี่ 50 เฮิร์ตซ์เนี่ยถูกเล่นออกจากแหล่งกำเนิดเสียงนะครับมันจะเกิด standing wave ขึ้นภายในห้องนั้นแต่ในที่เนี้ยเราจะเรียกมันว่าเป็น room mode เกิดขึ้นซึ่ง room mode ที่เรา พูดถึงนะครับเราสามารถที่จะคำนวณค่ามันได้ครับ โดยการใช้สูตรคำนวณครับผมแล้วก็ การที่เกิด room mode เนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่มิติเดียวครับเพราะว่าในห้องเราอ่ะจะมี3ด้านกว้างยาวสูงทีเนี้ยโหมดแต่ละโหมดของยกตัวอย่างเช่นการเกิดโหมดของความกว้างความยาวกับความสูงตัวเลขก็จะต่างค่ากันออกไปแล้วแต่ระยะทางความห่างของฝ้าเพดานครับผมและเมื่อพูดถึงเรื่อง room mode นะครับก็จะมีอีก
ครับ
เรื่องหนึ่งครับที่เกี่ยวข้องกับ room mode ครับนั่นก็คือ resonance frequency ครับซึ่งก็คือเมื่อสักครู่นี้เราเรียนไปว่า room mode เวลาเกิด antinode หรือว่าเกิดจุด node จุดที่เกิด antinode เมื่อพลังงานมันไปสั่นพ้องเสริมกันตรงนั้นนะครับเราก็เรียกได้ว่ามันเกิดการสั่นพ้องหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า resonance frequency ครับยกตัวอย่างเช่นแก้วใบหนึ่งอะครับเวลาเราทำให้มันเกิดเสียงนะฮะเวลาเราใส่น้ำเข้าไปแล้วก็เอามือของเราไปวนรอบแก้วแล้วเรา
ชุบน้ำวน
ชาชูน้ำวนเราได้ยินเสียงอันนั้นก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่ามันเกิดความถี่สั่นพ้องที่ไปทำให้แก้วเกิดการสั่นสะเทือนไปตรงกับความถี่ธรรมชาติของแก้วพอดี
ซึ่งนั้นตั้งเป็นวงก็ได้แล้วเติมน้ำคนละระดับก็จะได้คนละโน้ตกันด้วยเพราะ resonance ค่าน้ำปริมาณน้ำต่อแก้วมันไม่เท่ากันความถี่ที่ออกมามันก็เลยไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่
สังเกตได้ตามวัดก็จะมีฆ้องใหญ่ๆ
ครับ ใช่
ปกติไว้ตีแต่จะมีหลายคนเอานิ้วไปวนให้มันเกิดแล้วเสียงวงใหญ่ขึ้นเขาจะตื่นเต้นกันเหมือนอภินิหารเรื่องจริงมันคือ
ครับ
resonance นี่คือเหตุผลแล้วมันก็เกิดในห้อง home theater ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับผมเวลาห้อง home theater อย่างที่เรียนไปเรื่อง room mode นั่นแหละครับอันนี้คือชัดเลยว่ามันความถี่จำเพาะมันเกิด resonate ขึ้นเพราะเวลามัน resonate ปุ๊บอะมันก็ความถี่มันจะบวมขึ้นมาเกิดเป็นโหมดของห้องนั้นขึ้น
ก็ทำให้ความถี่นั้นบูมขึ้นมา
ใช่อาจจะบวมขึ้นมาแล้วก็แน่นอนครับส่วนใหญ่เกิดที่ความถี่ต่ำ
แล้วก็ถ้าเห็นภาพ ชัดเจนเรื่อง resonance นะครับก็น่าจะเป็นสะพานทาโคมาที่สหรัฐอเมริกา เมื่อปีอะไร19สักอย่างนั่นแหละก็คือความถี่สั่นพ้องตรงนั้นมันตรงกับ resonance ของ ค่าเฉพาะของสะพานแขวน ลมมันพัดขึ้นมาแล้วก็เกิดความถี่ที่มันสั่นพ้องต้องกัน นั่นแหละสะพานพังเลย
ก็เลยพังถล่มลงไปเลย
ทั้งที่ลมพัดมันก็ไม่ได้แรงมากแต่มันเป็นความถี่ที่มันตรงกันเพราะฉะนั้นในห้อง home theater ก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าเปิดดังแล้วจะเกิด room mode ได้เปิดค่อยก็เกิด room mode ได้เพราะความยาวคลื่นมันเกิด
ใช่ครับ
antinode
ใช่ใช่ครับผม
เรื่องนี้ก็เลยเป็นปัญหาเรื่องหนึ่งถ้าเกิดใครเกิดปัญหาเรื่องนี้คือบอกตรงว่าหนักครับ
อืมใช่ครับเพราะว่าถ้าเราเปิดค่อยแต่ว่าความถี่มันไปตรงกับความถี่สั่นพ้องของห้องพอดีครับแม้ว่าเราเปิดนิดเดียวแต่ว่ามันก็จะไป resonate ทำให้ความถี่นั้นอ่ะมันบวมขึ้นมาได้เหมือนกัน ใช่ครับผม
ก็จะเป็นปัญหาที่ห้อง home theater ทุกห้องไม่อยากเจอเลยครับเพราะความถี่ต่ำเป็นปัญหาที่แก้ยากที่สุดแล้ว มันเลยต้องมีการคำนวณขนาดห้องที่ถูกต้องกว้างสูงแล้วก็ลึกถ้าเกิด ห้องนั้นมีปัญหา room mode น้อยเรื่องการเกิด node หรือ antinode มันก็จะน้อยลงทำให้ความถี่มันราบเรียบแปลว่าณตำแหน่งนั่งฟังก็จะได้รับความถี่ของ ระบบเสียงทั้งหมดของลำโพงทั้งหมดได้ถูกต้องมากขึ้น
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับ
เพราะว่า จุดประสงค์ของการที่เราดูหนังหรือว่าฟังเพลงอะครับเราก็อยากที่จะได้ยินเสียงของผู้ที่เขา mix เพลงเนี่ยให้มันได้ยินเสียงที่เขาอยากจะสื่อสารกับเรามากที่สุด แต่ว่าถ้าเราโดนขัดขวางด้วย ยกตัวอย่าง room mode เนี่ยครับมันก็จะทำให้การฟังเพลงหรือการดูหนังของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้รับอรรถรสที่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่
จอห์นวิกกำลังอัดปืนเข้าหน้าอกใส่ลูกซองปึ้ง
ปืน ใช่ปุ้มแล้วบวมเลยแบบนี้ครับ
ไม่บวมก็หายไปเลยซึ่งแน่นอนเราควรจะอยากได้ห้องฟังและตำแหน่งนั่งฟังที่ได้รับความถี่ตามที่ผู้กำกับเขากำหนดมาเพราะนั้นการแก้ปัญหาเรื่อง
หายไปเลย
room mode มาเลยสำคัญ คราวนี้มันก็จะมี2เคส ถ้าแก้ปัญหา room mode ก็คือเรื่องขนาดห้องแหละ เคสแรกก็คือเหมือนที่คุยกับคลิปที่แล้วกับน้องเนิร์สไว้ก็คือถ้าเราสามารถกำหนดห้องได้ตั้งแต่เรายังไม่เริ่มสร้างห้องเราสามารถกำหนดขนาดห้องได้ก็เรียกว่า
ครับ
golden ratio ครับสั้นๆง่ายๆ
ใช่
กับอีกแบบหนึ่งก็คือที่มีห้องอยู่แล้วซึ่งเราไม่สามารถไปแก้ไขขนาดห้องได้แต่เรามาแก้ไขอะคูสติกได้อันนี้ อาจต้องพึ่งโฟนละ สำหรับโฟนมองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ครับ ได้ครับก็การแก้ปัญหา room mode นะครับอย่างที่พี่หนุ่มบอกเราสามารถที่จะแก้ได้ที่ ปลายเหตุหรือว่าที่ต้นเหตุครับผมถ้าที่ต้นเหตุเนี่ยก็เราสามารถที่จะแก้ก่อนที่เราจะสร้างห้องด้วยซ้ำเราคำนวณค่าห้องได้ตามอัตราส่วน Golden Ratio เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง room mode ให้มันเกิดขึ้นได้น้อยที่สุดแต่ในกรณีที่ห้องเราสร้างไปแล้วถ้าห้องเราสร้างไปแล้วสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องใช้วัสดุทางอะคูสติกมาช่วยมาดูดซับ ความถี่ต่ำเราอาจจะเรียกมันว่า bass trap ใช้ bass trap มาประยุกต์ใช้หรือว่าใช้ พวกวัสดุดูดซับเสียงอย่างอื่นเพื่อที่จะให้ความถี่ที่เป็นพลังงานนะครับวัสดุพวกนั้นจะดูดซับพลังงานและเปลี่ยนพลังงานเป็นความร้อน ซึ่งจะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้แต่ว่าก็ช่วยได้นะระดับหนึ่ง แล้วก็ถ้าเราจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเลยเราก็จะสามารถ จูน fine tune subwoofer หรือว่า fine tune หาตำแหน่งที่เหมาะสมของซับวูเฟอร์ได้เพื่อที่จะให้ตำแหน่งที่เราจะนั่งฟังเนี่ยครับมีเสียงที่เรา ต้องการ
โอเคก็ณปัจจุบันเนี่ยก็ห้องฟังสังเกตเลยครับว่าถ้าเมื่อก่อนสัก10กว่าปีที่แล้วเราใช้ซับวูเฟอร์12 นิ้วตัวเดียว Active ตัวเดียวเนี่ยก็อยู่ทั้งห้องแหละ แต่ณปัจจุบันการบันทึกมันดีขึ้นนะฮะระบบมันถูกพัฒนามากขึ้นไฟล์ก็มีข้อมูลที่รายละเอียดมากขึ้นการ สร้างหนังเอาตรงเขาสามารถบันทึกความถี่ต่ำได้มากกว่าเดิม เราเดี๋ยวนี้เลยกันว่าห้องห้องหนึ่งอ่ะต้องมีซับวูเฟอร์อย่างน้อย2ตัว เพื่อมาแก้ room mode นั่นแหละ
ใช่ครับ
เพราะว่าณตำแหน่งนั่งฟังมันเกิดที่ 40 เฮิร์ตซ์มันนู 50 เฮิร์ตซ์มันโด่งขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอาซับวูเฟอร์มาวางนะบางตำแหน่งเพื่อแก้หลังจากวัดแล้วนะก็มาแก้โดยการ มา boost ขึ้นบ้างหรือมาเติมในส่วนที่มันหายไป เพื่อ เพื่อแก้ปัญหาเพื่อให้ตำแหน่งที่นั่งฟังนั้นได้รับความถี่ที่ราบเรียบและถูกต้องตามที่เขากำหนดมาให้ฟัง
ใช่ ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาทางอะคูสติกได้หรือว่าห้องถูกสร้างไปแล้วเราก็สามารถที่จะแก้ที่ระบบได้ อย่างที่พี่หนุ่มบอกไปใช่ครับผม
ก็แสดงว่าความถี่ต่ำน่าจะเป็นปัญหาหลักสุดเลยของห้องฟังหรือห้อง home theater ความถี่กลางแหลมไม่เท่าไหร่เนาะ
ใช่ ไม่เท่าไหร่ใช่ครับด้วยความที่ว่าความถี่ต่ำเนี่ยมีพลังงานสูงครับแล้วก็ความยาวคลื่นของมันเนี่ยมันยาวมากมันเป็นอะไรที่เรารับมือกับมันได้ยากครับซึ่งถ้าเทียบกับความถี่สูงเนี่ยพลังงานน้อยมากแล้วก็ความยาวคลื่นน้อยมากๆซึ่งวัสดุดูดซับเสียงทางอะคูสติกอย่างเช่นพรมหรือเสื้อผ้าอย่างเราๆเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาความถี่สูงได้อยู่แล้วมันเลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่เลยครับ
Prop ก็ได้ครับ prop อย่างเช่นโซฟาแจกัน หรือว่ารูปภาพหรืออะไรก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยห้องมันต้องสมมาตรก็ต้องจัดการ
ใช่
prop ให้มันโอเค หรือบางห้องเนี่ยเขาใช้พวก figure
ครับ
home theater สร้างขึ้นมาปุ๊บนะอยากมีอารมณ์มาห้องหนึ่งเราเพิ่ง
อืม
present ไปก็ ชื่อคุณแม็กเป็นนักเล่นแล้วก็สะสม
ครับ
figure Star Wars
อืม
คราวนี้ก็เลยจัดการโดยการทำให้สมมาตรและเอา figure มาเป็นอะคูสติกโดยการเป็น
ครับ
diffuser ไปในตัว ซึ่งมันจะจัดการเรื่องความถี่กลางสูงเป็นหลักซะมากกว่าส่วนความถี่ต่ำเนี่ยก็คงใช้ซับวูเฟอร์แล้วก็
อืม ครับ
DSP มาช่วย
ครับอืม
ห้องนั้นก็ happy ไป
อืม
สวยงามเราได้เสพในสิ่งที่เราเก็บสะสมเอาไว้ห้องสวย แล้วก็แก้ไขอะคูสติกได้ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ แล้วก็เป็นอีกห้องหนึ่งเป็นห้องตัวอย่างที่เดี๋ยวผม insert รูปให้ดู ห้องที่เป็นคอลเลกชันของ Star Wars ห้องนี้ก็เลยแก้ไขปัญหาอะคูสติกด้วยการใช้ figure
Figure
นะครับ แล้วก็การ set subwoofer ให้ถูกต้องไป คราวนี้เดี๋ยวนี้ก็จะมี บางคนเนาะก็ใช้วิธีซับซ้อน
ครับ
ซ้อนไปหน่อยในการแก้ปัญหา ซึ่งมันก็
ครับผมซึ่งGolden Ratio นะครับอย่างที่เรียนไปก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหา Room Mode ได้แต่ไม่ได้แก้ 100%ครับผมแต่สามารถที่จะช่วยลดปัญหา Room Mode ลงได้นะครับซึ่งอัตราส่วนสูงกว้างยาวนะครับก็จะเป็นอัตราส่วน1ต่อ 1.6 ต่อ 2.6 ครับผมอันนี้คืออัตราส่วนเบื้องต้นครับผมแต่ว่าก็จะมีหลากหลายอัตราส่วนแล้วก็จะมีหลากหลายสูตรนะครับที่จะสามารถคำนวณก่อนที่เราจะออกแบบห้องได้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับผม
ก็แน่นอนคือ ไม่มีอะไรแก้ทุกอย่างได้หมดอยู่แล้ว เพราะว่าขนาดห้องเอ่ยปริมาณคนใช้เอ่ยแล้วก็บ้านที่สร้างมาเช่นใช้งาน
ใช่
8 คนเราคงอยู่4คูณ5ไม่ได้ ห้องก็ต้องใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นห้องใหญ่อาจจะต้องใช้อีกสูตรหนึ่งหรือบางทีติดเรื่องความสูงอาคาร
อืม ครับ
ถ้าความสูงอาคารประมาณนี้ก็ต้องอาจใช้อีกสูตรหนึ่งซึ่งเรามีหลายสูตรในการคำนวณในเบื้องต้นไว้ให้นะครับ อันนี้ถ้าใครสนใจก็เข้ามา แล้วก็เดี๋ยวเราจะแนะนำตรงนี้ให้สำหรับการเริ่มสร้างเลยเนี่ยอันนี้ง่ายเลย แต่สำหรับวิธีที่ยากที่สุดก็คือห้องที่มีอยู่แล้ว
ครับ
คราวนี้ในเคสที่ว่าบ้านที่มีอยู่แล้วนะครับ เราซื้อบ้านสำเร็จ
ครับ
หรือว่าบ้านที่ก่อสร้างไปแล้ว แล้วเพิ่งมาเจอว่าเราอยากทำ home theater ต้องเลือกสักห้องหนึ่งภายในบ้าน
อืม
มีสี่ห้องนอนแต่ใช้ไม่หมดอะไรเงี้ยอาจจะเลือกสักห้องนอนหนึ่งซึ่งมันคนละขนาด
ครับ
หรือบางทีมี
ครับ
living room อยู่อาจจะกั้น living room มาทำอะไรเงี้ย
ครับ
โฟนมีหลักการในการคิดยังไงครับว่าจะเลือกห้องไหนดีแล้วก็จะแก้แล้วทำให้ปัญหาพวกนี้มันน้อยลง
ครับผมก็ในกรณีที่ห้องถูกสร้างไปแล้วนะครับเราก็ต้องดูว่าห้องไหนนะครับที่มีอัตราส่วนกว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยเข้าใกล้ Golden Ratio มากที่สุดเพื่อที่อันนี้คืออย่างแรกที่เราต้องพิจารณาเลยครับเพราะว่า
อืม
มันคือต้นเหตุ
อืม
แล้วเมื่อเราเลือกห้องที่มีอัตราส่วนใกล้เคียงกับ Golden Ratio เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยครับก็เราสามารถแก้ปัญหา room mode ได้ด้วยวัสดุทางอะคูสติกอีกมากมาย อย่างที่เรียนไปก็เราสามารถใช้
อืม
Bass Trap นะครับดักความถี่ต่ำหรือว่าการที่เราจะย้ายตำแหน่งของซับวูเฟอร์ หรือว่าเพิ่มซับวูเฟอร์เป็นจาก 1 ตัวเป็น 2 ตัว อันนี้ก็จะสามารถแก้ปัญหา
อืม
room mode ได้ในกรณีที่เรา มีห้องอยู่แล้ว
งั้นแสดงว่าก็ดูก่อนเลยว่าใช้งานกี่คน
ครับ
ห้องที่มีอยู่มีขนาดไหน แล้วก็เลือกห้องที่มันใกล้ golden ratio มากที่สุด เพื่อจะแก้ไขน้อยที่สุด
ใช่ครับผมถ้าพูดยกตัวอย่าง Golden Ratio เพิ่มมากขึ้นถ้าเราจินตนาการไปสมัย ชาวกรีกเลยครับที่เวลาเขามีเป็นห้องเลคเชอร์ใหญ่ๆที่จะมีเป็นนักปราชญ์มาพูดเกี่ยวกับปรัชญาของเขาแล้วก็จะมีคนเข้ามานั่งฟังใน area นั้นลองสังเกตว่าเขาไม่ต้องมีไมโครโฟนหรือว่า amplifier อะไรให้เยอะแยะเลยเขาพูดด้วยน้ำเสียงปกติทุกคนภายในห้องก็ได้ยินเสียงเขาชัดเจน
อืม Hush effect
ครับใช่อันนี้ก็จะเป็นอีก ปรากฏการณ์หนึ่งนะครับที่เรียกว่า Hush Effect ครับผมก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่เสียง Direct Sound กับเสียงสะท้อนเนี่ยมาถึงหูเราน้อยกว่า 40 millisecond
อืม
ถ้าเสียงสะท้อนเนี่ยครับมาถึงหูเรามากกว่า 40 millisecond สมองของเราจะประมวลผลอันนั้นเป็นเสียงที่ 2 หรือที่เรียกว่าเป็น Echo แต่ว่าถ้ามันมาต่ำกว่า 40 millisecond นะครับสมองของเราจะยังนึกว่าเสียงจาก2แหล่งมาจากแหล่งเดียวกันแต่แทนที่เราจะได้ยินเสียงเดียวมันจะกลายเป็นว่าเพิ่มความชัดเจนเพิ่ม stereo image เพิ่มความอวบอิ่มของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงนั้น ครับผม
มาแสดงว่าทั้งสัดส่วนห้องมันมีผลมากเลย ไม่ว่าจะเป็น
ใช่
direct sound ambient echo มันทำให้มากวน direct sound หรือทำให้ direct sound มันชัดเจนมากขึ้น ปรากฏการณ์ Hush Effect ที่พูดมาเนี่ยไปดูได้ที่สวนลุมนะครับ จะมีเวทีหนึ่ง แล้วก็จะมีคือจะเป็น เหมือนเป็นลานกิจกรรม เขาคำนวณ Hush Effect มาแล้ว ก็คือคนที่พูดอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเวทีอยู่ด้านหน้า ตรงนี้สามารถได้ยินเสียงคนพูดที่ไม่ต้องใช้ไมค์
ใช่
ก็ใช้โปรแกรม Hush Effect
ครับ
เข้ามาช่วย แล้วส่วนมากจะอยู่ในสวนสาธารณะเยอะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่า เวลา คนเขาอาจจะพูดกันหรือว่ามีคลาสในสวนสาธารณะมีอาราเต้นอาราบิกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ การที่ใช้เครื่องขยายเสียงบางทีอาจจะรบกวนคนอื่นหรือไม่ก็ไม่สะดวกต่อการต่อไฟอะไรอย่างนี้ก็ใช้ปรากฏการณ์นี้เข้ามาช่วยได้ใช้เรื่อง Haas Effect เข้ามาช่วยได้ครับผม
ก็จากข้อมูลทั้งหมดที่เล่าให้ฟังกันนะครับ ทั้งคลิป 1 คลิป 2 แล้วก็ใครสนใจทำห้อง Home Theater หรือห้องฟังแล้วก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวเรื่องการสร้างห้องอยู่นะครับ ก็ยินดีครับเรียนเชิญมาที่ Theater House สาขา ราชพฤกษ์นนทบุรีตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลย หรือโทรเข้ามาก็ได้ตามนั้นครับก็เราจะมี คำปรึกษาที่ถูกต้องนะครับเพื่อทำให้ห้องน่ะได้ประสิทธิภาพสูงขึ้น เพราะผมคิดว่ามันเป็นพื้นฐาน
ครับ
ทั้งเรื่องไฟเรื่องอะคูสติกนะครับถ้าพวกนี้ถูกต้องไปแล้วเนี่ยเรื่องเครื่องเสียงนะมันตามมาทีหลัง
ครับใช่
ถ้าเครื่องเสียงแพงแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเรื่องเบื้องต้นพื้นฐานก็คือระบบไฟไม่ถูกต้องอะคูสติกห้องไม่ถูกต้อง ผมว่ามันเป็นการลงทุนที่ผิด อันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลย มีคำปรึกษาอะไรก็เรียนเชิญที่นี่ครับ ผมโฟนแล้วก็เนิร์สมีคำปรึกษาที่ถูกต้องให้
ครับผม
เรียนเชิญ
ครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณคร
บ๊ายบายครับผม สวัสดีคัรับ
บ